สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนกับสิพามาเก็บเห็ดคือเก่านะคะ ค่ะ มา เดี๋ยวเพื่อนสิพามาเบิ่งว่าเห็ดมันอยู่แนวใดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เห็ดแดงเห็ดขาวนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคะ จ้ะ ก็เก็บในป่าวัดคือเก่านั่นแหละค่ะ นะคะ นี่เด้เห็นบ่คะ ใส่เบิ่งเนี่ยนี่อุ้ยดอกเทาแล้วก็เสียดายค่ะ ขนาดมาเก็บซื้อมือได้นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ตัดเลยนะคะเนาะ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่เด้ นะคะ นี่เด้จ้ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะ ว้าว <laughs> ได้แล้ว จะเดินเพชรก็หามาสักพักแล้วนะคะ แต่ว่าได้ห่างๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพชรสิให้เบิ่งค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหม ค่ะ มามาเอาต่อเอาต่อ เอาต่อเนาะ อยู่ใส่เนาะเห็นแบบแบบ เห็นแบบแบบนะคะ อุ้ยนี่เด้ค่ะ เห็นปะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เด้ อืมนี่นะคะ การอยู่ของเพื่อนนะคะ เห็ดก่อแดงนะคะ หรือเห็ดน้ำหมากหรือเห็ดแดงนะคะ ตามที่เดือนเพ็ญอื่นนะคะเนาะ จ้ะเห็นปะคะ ว้าวอองตองเลยจ้ะ จ้ะเห็นปะคะ เพื่อนๆค่ะ เช้านี้นะคะ อันนี้คือเห็ดเครื่องสมงของเดือนเพ็ญเลยค่ะเด้อ เพื่อนๆค่ะ เห็นปะคะ นี่คือเห็ดเครื่องสมงจ้ะ เนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ดอกเถาแล้วค่ะ ขนาดมาหาสุมือได้นี่ค่ะ เห็นบ่คะ เถาอยู่บ่เอ้าบ่เถาค่ะแม่ ขอเบิ่งก่อนนะคะ ขอเบิ่งก่อนค่ะ เอ้าใส่ได้อยู่ตัวค่ะ บ่ได้ค่ะ เอาไว้เพิ่นเป็นหัวเสือแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นบ่เอานะคะ ต่อค่ะต่อ อันนี้เห็ดขาวค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะ เห็ดขาวค่ะ เห็นบ่อีเด้ <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อเพื่อนๆค่ะ บ้านเดือนเพ็ญนะคะ เขาหนาหนาวแต่ว่าเห็ดขึ้นนะคะ เมื่อวานอากาศร้อนแห้งนะคะ เห็นบ่คะเพื่อนๆ เห็นบ่คะ นี่ นี่ เอาเลยนะคะเนาะ จุ๊บนี่เด้ เห็นบ่คะ อุ้ยอองตองแองแตงอยู่นะคะ เด้ น่า อันนั้นก็ใส่ได้อยู่ค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆ ค่ะ โอ้โหงามอยู่ อันนี้ห้อยหอยกินนะคะหอยบ่มีพิษจ้ะ แต่ว่าบ่เฒ่านะคะเห็นบ่เพื่อนๆคะ อีเด้ที่เดือนเพ็ญได้นะคะครึ่งชั่วโมง ได้เห็ดอย่างแนวติ นี่เด้ค่ะเห็นบ่คะ มีแต่ดอกอองตองแองแตงอยู่นะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่คือเห็ดบ่ค่อยมีนะคะแต่ว่าได้อยู่นะคะเพื่อนๆขา เห็นบ่คะโอ้ยของหมักเดือนเพ็ญนะคะ เห็นบ่คะ งามเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเพ็ญสีเอาวางไว้ มองนี้นะคะนี่เห็นปะคะเพื่อนๆขาได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะ มือนี้ก็เป็นเศร้า ของวันที่ เอ้าเอ้าเจออีกแล้วค่ะเจออีกแล้วเจออีกแล้ว ต้องรุ่นนะคะว่าเถ่าบ่นะคะ อุ้ยนะคะ ขนาดมาหาสมือได้นี่ค่ะ เห็นปะคะเพื่อนๆค่ะอุ้ย เบิ่งเลยค่ะ เห็นปะคะ อันนี้ดอกตูมค่ะ อันนี้ดอกตูมนะคะ เอาอยู่ค่ะ นี่เห็นปะคะ เห็นปะคะ เบิ่งดูเบิ่งดูแต่แต่บ่เฒ่านะคะเพื่อนๆค่ะ บ่เฒ่าจ้ะ นี่ อืม ขนาดหาซื้อมือได้นี่ค่ะ บ่เฒ่าค่ะเพื่อนๆค่ะยังงามอยู่จ้ะอองตองแองแตงอยู่จ้าเห็นบ่คะ วางวางวางได้บ่ ได้ค่ะ ถ้าอันใดมันเฒ่าเฮากะ ผู้ใดก็ดูกะเห็ดหัวเสือนะคะเป็นเพชรเห็ดหัวเสือนะคะ นี่นะคะ นี่ เห็นบ่คะเพื่อนๆ หอยเพิ่นมักกินนะคะ อุ้ยเบิ่งดูค่ะเห็นบ่คะมันเฒ่านะคะเทิงเฒ่าเทิงอัน เทิงห้อยหอยกินนะคะแต่หอยกินก็บ่เป็นหยังค่ะถ้าเกิดเราเพิ่นยังใส่ได้อยู่นะคะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะคะเนาะ จ้ะ มา ตามเดือนเพ็ญมา ค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆนี่เด้ไกลๆเลยเห็นบ่คะ อุ้ย เฒ่า <laughs> ตายแล้วค่ะ เฒ่าแล้วนะคะไป เอาอย่างต่อ นะคะ ขนาดมาหาคู่มือนะคะ ยังปล่อยเดือนเพ็ญยังปล่อยให้เห็ดเฒ่านะคะ ก็ ในเขตพื้นที่วัดคือเก่านี่แหละค่ะ บ่ได้ไปใส่ไก่นะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นปลาที่อุดมสมบูรณ์จ้ะ ค่ะ เพื่อนๆค่ะ จ้ะนี่คือเห็ดที่เดือนเพ็ญได้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็ดครึ่งชั่วโมงของเดือนเพ็ญนะคะ พอได้แกงอยู่ค่ะ เห็นไหมคะได้แกงอีกแล้วนะคะ เดือนเพ็ญได้แกงอีกแล้ว จ้ะ ยังมาทางนี้ต่อนะคะเนาะ มีอีกบ่ มองนี้ส่วนมากเห็ดกอเพิ่นสิขึ้นนะคะ เห็ดเห็ดหน้าแร่นั่นแหละค่ะ แต่ว่ามีห้อยคนเอาแล้วนะคะ มีห้อยคนมาเคลียร์แล้ว <laughs> มาพอท่านเขาเนาะค่ะเนาะ แบ่งๆกันนะคะเนาะ คิดว่าวะ เนาะ มาบ่ทันเพิ่นซ้ำ แต่ว่าก็พ่อได้อยู่เดือนเพิ่นพ่อได้อยู่นะคะ เดือนเพิ่นก็หามาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ บ่มีเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ นี่คือเห็ดที่เดือนเพ็ญได้มือนี้นะคะเห็นป่ะครับเพื่อนๆค่ะ ให้เบิ่งเห็ด แก่เส้งไปพังๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> มักค่ะเดือนเพ็ญมันนะคะ นะคะเห็นป่ะคะ เอาไปย่างไปเรื่อยๆนะคะเนาะ นี่ค่ะนี่คือเห็ดที่เดือนเพ็ญได้มือนี้เนาะค่ะเนาะ ประมาณสี่สิบนาทีละจ้ะ ที่เดือนเพ็ญหาเห็ดนี้ได้นะคะกะสีหาสียากๆเติบในจังน้อยเนาะค่ะเนาะ เดือนเพ็ญกะสีย่างเร็วๆหน่อยเนาะค่ะเนาะ อ่า ปลาที่เดือนเพ็ญสีหาต่อนะคะ บ่ฮู้ว่าสิเจอบ่เนาะค่ะเนาะ จ้ะเห็นบ่คะ ปลาเพิ่นนี่ค่ะนี่คือปลาเห็ดนะคะที่เดือนเพ็ญมาหานะคะ ถ้าเจอก็คือเห็ดขาวเห็ดดินเห็ดแดงอีหยังมาจังซี่เนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่เจอก็คือ เบิดสิทธิ์นะคะ <laughs> เจอแน่แม่เนาะค่ะเนาะ สิได้เพื่อนๆเบิ่งนำ ว่าเดือนเพ็ญมักหาเห็ดนะคะ มักแค่อีหลีค่ะหาเห็ดนี่ เป็นสิ่งที่เดือนเพ็ญมักเนาะค่ะ แต่ว่ามีห้อยมีห้อยคนมาหาเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ มีห้อยคนหาแล้วจ้ะ เนาะโอ้ยเฮามาบ่ทันเพิ่นเนาะค่ะ ว่าเดือนเพ็ญต้องไปจังหันยามมื้อเช้าก่อนเนาะค่ะเนาะ สิมาเลยบ่ได้เด้อค่ะ อันนี้ดอกเพิ่นหน่อยนะคะแต่ว่าเพิ่นถือเหยียบค่ะเห็นว่าคะเพื่อนๆค่ะแต่ลิโตนเนาะเพิ่นถือเหยียบแล้วค่ะ <laughs> พอมีคนห้อยคนมาหานะคะ อันนี้ดอกน้อยค่ะเห็นบ่คะ หน่อยคักหน่อยแน่เนาะค่ะเนาะ ตามสภาพป่านะคะเห็นบ่คะเพื่อนๆนี่ เห็นบ่คะ มา สิพาหาคือเก่าค่ะเห็ดแดงนะคะเห็นบ่คะไอ้ยา อันนี้สงสัยเพิ่นถือตีนะคะเพิ่นเลยหลุดออกจากโบกเห็นบ่คะ <laughs> นี่ค่ะเห็นนะคะเพื่อนๆเด้ จ้ะ นี่แหละค่ะ นี่ที่เดินเพ่นหามือนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยมึงอีกนะคะเพื่อที่เจออีกนะคะ เพราะว่าเพิ่นสิอยู่เพิ่นสิอยู่ใต้ใบไม้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็เธอเหยียบอีกนะคะแต่เลยตูนเนาะค่ะเนาะโอ้ย คือสิพากันหาแบบฟ้าวๆเนาะค่ะ <laughs> คิดว่า นี่ค่ะ นี่ค่ะตามที่สภาพเพิ่นอยู่นะคะ นี่เห็ดก่อแดงเห็ดน้ำหมากนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาหาเห็ดกับเดือนเพ็ญเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ การหาเห็ดนะคะเราต้องเหลือหักไว้หมองนี้หน่อยนึงนะคะเพื่อว่า ข้างหน้าเพิ่นก็สิได้เกิดอีกเนาะค่ะเนาะเป็นหัวเสือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ยังต่อค่ะ ห้อยคนมาหาแล้วค่ะแต่ว่าเดือนเพ็ญกับพ่อใดอยู่นะคะเนาะ พ่อใดถ่ายคลิป ลง YouTube เนาะค่ะเนาะ ว่าสันเด้ <laughs> อุ้ยกับคนมักหาเห็ดนะคะจักสิเห็ดเอาใดเนาะค่ะเนาะ คนมันมักไหมค่ะ ค่ะ เพื่อนๆค่ะ เจออีกเนาะ คิดว่านะคะ เดี๋ยวเพื่อนกระสิย่างเร็วๆนะคะเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ มีอีกบ่ เจออีกบ่บ่เจอ บ่เจอห้องกันยางแพงผุนเนาะค่ะ เพราะว่าเห็ดข้างผุนมันก็ มันก็สิมีอยู่นะคะ นี่คือปลาค่ะ ปลาที่เดือนเพ็ญมาหาเห็ดนะคะเนาะ ค่ะ อ่า ก็ส่องไปเรื่อยอีกนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าของมือ วันที่ สิบสองตุลาคมเด้อค่ะเด้อ สิบสองตุลาคม สองห้าหกสามอ้าว ดอกนี้บ่แม่นนะคะ มื้ออื่นก็สิเป็นวันหยุดอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ คิดว่าว่า เห็นลูกสาวของเดือนเพ็ญบอกดอกค่ะ ว่ามื้ออื่นเป็นวันหยุดอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ คิดว่า คงสิเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มีห้อยค้นหาเนี่ยค่ะ เนาะค่ะเนาะ ดูเลยว่ามีห้อยค้นหาเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ก็สักจ้ะ โอ้ขอเบิ่งดอกนี้ก่อนนะคะ อุ้ยเข่าแล้ว <laughs> ว่าเอาเข่าแล้วนะคะเนาะ อืม ให้คนหานะคะให้คนหาคนคนเคลียร์หมดแล้วนะคะ แต่กับพ่อใดอยู่นะคะ เจอแล้วจ้ะ คิดว่าเนาะค่ะเนาะ คิดว่าแมนนะคะดอกงามพร้อมนะคะ เพื่อนๆค่ะ วับค่ะ <laughs> ส่งท้ายนะ งามค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ ว้าว จุ๊บ ยี่จี้เห็นไหมคะ เดือนเพ็ญมีความสุขในการหาเห็ดนะคะเนาะ ค่ะ นี่คือความสุขเล็กๆน้อยๆของเดือนเพ็ญเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะ อองตองแองแตงอยู่นะคะ แง่เห็นว่า โอ้ยได้แกงบักไงเลยค่ะ ค่ะเห็ดหาสี่สิบห้าสิบนาทีแล้วนะจ๊ะ นะคะ อันนี้ค่ะ ยังหน่อยอยู่ค่ะแต่ว่าก็เดือนเพ็ญก็สิเอานะคะ เอาอยู่บ่นอเอาโลด <laughs> ล้างดีๆเนี่ยก็ใส่ได้นะคะนะ <laughs> พอได้อยู่เนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าบ่ได้นะคะพอได้อยู่ เนาะค่ะเนาะ จ้ะ สั่งกะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้เด้อค่ะเด้อเดือนเพ็ญสิแวะอันไปหาเนาะค่ะเนาะค่ะสิไปเยี่ยมสิไปยามกันเนาะค่ะเนาะจ้าชมคลิปสามนาทีขึ้นไปก่อนเม้นเม้นตามเรื่องราวในคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า นี่นะคะ